ลุยลุยลุย วันนี้เรามาดู พี เอส ปีนแคนแกรนด์แคนยอน
โอ้ทางแม่งลำบากอ่ะ ยังไม่ติดว่ารอหมูนี่พี่วิ่งแล้วนะเนี่ย
พี เอส หน่อยดิบอกหน่อยดิว่าเราอยู่ไหน
อ่า แกรนด์แคนยอนกองแลน
สุดยอด
อำเภอปาย อำเภอบ้านปาย อำเภออะไรนะบ้านปายใช่ไหม
ไปไป
โอ้โหอย่างนี้รองเท้า safety ก็ช่วยไม่ได้นะ เนี่ยดูทางลงเนี่ย safety ช่วยได้ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมู
อยู่ทางลงก่อน
นี่มันมันทางลงหรือมันทางน้ำไหลวะ
แล้วมาดูหน้าพี
เฮ้ย
เอส
มีทางเดียวเหรอวะไอ้สองคนไปไงวะน่ะ ไม่ได้ดูลายมันด้วยอ่ะดูเถอะครับ ดูเถอะ ดูนะ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ตอนมันขึ้นน่ะ
เฮ้ยมันทำไมลึกอะ ขึ้นมันก็ต้องขึ้นนี้แหละ
เฮ้ย ไม่เด็กคนนั้นมันเดินอ้อมตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะอ้อมไปไงอะ
ไม่พี่เห็นมันเดินเนี่ย มันเดินล้อแถวนี้แน่นั่นน่ะ
มันอ้อมไม่ได้
เฮ้ยมันลงนี้เหรอ
อ๋อลงแล้วก็ลงด้านซ้ายนี้
ฮะ
เนี่ย ลงด้านซ้ายเนี่ย
นี่ขอสำรวจให้ก่อน
โอ้โห
อะเอาเลยฮะ
เอาเลยเอาเลย
หมูพร้อมอ่ะพี่พร้อมนานแล้ว
พร้อม
มันติดกระเป๋าเหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว
ตายละ
แล้วตอนขึ้นน่ะ
แล้วขึ้นก็หาทางขึ้นเอาเอง
เห็นบอกขึ้นทางนี้นะ ตายแล้ว อำเภอบ้านปาย
ได้ไหม
ได้ลงมันได้แต่ตอนขึ้นนี่สิ ดีนะพี่ เรียนไต่เขามาก่อนนะเนี่ย
จบรอดอมาป่ะเนี่ย
จบดิ ไต่เขาชนไก่ไม่มีแล้วอย่างนี้
โอ้โห
สุดยอด
พากันมอมมาเนี่ย
เออซีวีเนี่ย วิดีโออะไรอะวิดีโออะ
เออลืมกดไลค์โพสแต่เน็ตผมไม่พอ
ไหวไหม พี่ห่วงตอนขึ้น
โอ้ยไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากนะแต่ช้านะ
แต่เสียว
ไม่ยากแต่ทำเวลาไม่ได้นะ เวลาไม่ผ่าน
แต่เสียวแต่เสียว
เฮ้ยหมู นี่เราเจอแล้วไง
ใส่กล้องเหรอ
เออ
ของของป่า
ไม่เจ้าของลงไปไหม ลงไปเก็บก้านจิงปี้อยู่ข้างล่าง โอ้โห เนี่ยเนี่ย
โอ้ยสมบูรณ์กันแล้วเนี่ย
ใช่นะ เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอ
ยอดหันษา
เดี๋ยวพี่รอถ่ายกัน
โอ้โห ปีนอีกนิด ดีนะไม่เปลี่ยนกางเกงวันเนี้ย
แนะนำนะครับพี่สมิธนอนอยู่บ้านดีแล้วพี่ ระดับพี่ไม่ไหวหรอกน้องผมนี่
โอ้แข็งแรงมาก
ไหลไหนวะ ไหลนี้มา
ดูเผื่อผมด้วยนะ
โอ้ยมีเถาวัลย์ให้เกาะ แต่ดูสิ ไม่น่าเกาะเลย เออนี่มันมีอันนี้ นี่นี่นี่ ไม่ใช่งูเหลือมนะ เกาะผิดหรือเกาะงูเหลือมนะ ไหวไหมหมู
ฟรี
ล้อฟรีเลยนะ
มันเป็นฝุ่นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่ติดว่าได้ออกกล้องนี่พี่ปีนถึงนู่นแล้ว
โอ้ใช้ได้
มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ยังท็อปประมาไม่ได้หรอก ทั้งใจทั้งร่างกายไม่พร้อม ไอ้ที่สำคัญเนี่ยใจไม่พร้อม ท็อปนอนดูการ์ตูนหลังข่าวอยู่บ้านน่ะดีแล้ว
โอ้โห ตังก็ไม่ต้องเสีย มาเสี่ยง
ฮะ อุ้ยอันเนี้ยเขาบอกฟรีอ่ะ มันก็น่าจะฟรีหรอก โหเก็บตังค์นี่โกรธเลยนะ
เสีย เสีย เสียตังค์ไม่มี
เสียตังค์นี่โกรธเลย จริงบอกเสียตังค์ต้องทำประกันให้ด้วยนะ เสียตังค์ไม่มีประกันไม่ได้นะ โอ้ โหเป็นห่วงตอนกลับมากเลย
โอ้ ล้มลุกคลุกคลาน
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
เออ โอ้
หมูรีบไหม
แต่ผมร้อนอะ
รีบอ่ะ
ไม่รีบไม่รีบนั่งไปก่อนเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยสูงกันนะเนี่ย
เหงื่อเข้าตา
นี่เส้นทางที่เรามาครับ
จริงๆก็กระ
โหด
กระเป๋าน่าจะฝากแม่ค้าไว้นะ
โอ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไกลดิ
นู่นอะ ด้านข้างนี่เป็นหน้าผา
โอ้ เหงื่อเข้าตา
โอ้
หมูพูดไปเรื่อยๆนะ
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวปิดละ ไม่ไหวละ
ไม่ไหวอะ เครื่องมันร้อนใช่ไหม
ใช่
เครื่องมันร้อนหรือเรา
งั้นจบเพียงเท่านี้ก่อนไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว มือสั่น
เออ